สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ กับ ชุดวิดีโอ tutorial การใช้งาน Revit สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ โดย ในวิดีโอนี้นะครับ จะเป็นการพูดถึงการใช้เครื่องมือ Reinforcement ในการโมเดล เหล็กเสริมในโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ เมื่อวิดีโอที่แล้วนะครับ เราพูดถึงการ ทำการโมเดล Rebar แบบพื้นฐานโดยการ สร้าง Rebar การกำหนด Covering แล้วก็การโมเดลรวมถึงการแสดงผล Rebar นะครับ ในลำดับถัดมานะครับ ในวิดีโอนี้นะครับ เราจะพูดถึงการใช้เครื่องมือที่เรียกว่าการทำ Rebar โดย Area Reinforcement นะครับ การทำ Rebar โดยใช้เครื่องมือ Area Reinforcement เนี่ยก็จะเหมาะกับโครงสร้างซึ่ง เป็น โครงสร้างพื้นนะครับ หรือโครงสร้างที่ มีลักษณะเป็นแผ่น นะครับ วิธีการ เราไปที่ เครื่องมือนะครับ แท็บ Structure แล้วมาเลือกที่ Area Reinforcement เมื่อทำการเลือก Area Reinforcement แล้วเนี่ย Revit เนี่ยจะให้เราคลิกไปยัง พื้นที่ที่เป็น slab หรือ wall ที่เราต้องการที่จะ host ตัว reinforcement ของเรานะครับ ผมทำการคลิกไปที่บริเวณพื้นก่อน นะครับ เมื่อคลิกไปที่พื้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ลำดับต่อมานะครับ ก็จะเป็นการสร้าง boundary line boundary line หรือเส้นขอบเขตนะครับ โดยวิธีการสร้างเนี่ยเราก็ทำการสร้าง โดยใช้ เครื่องมือในการ draw นะครับ ก็มีตั้งแต่เส้น rectangle นะฮะ หรือว่าเป็น polygon หรือรูปทรงอื่นๆนะครับ สมมุติผมต้องการที่จะทำการสร้าง area reinforcement บริเวณ พื้นที่รูปตัว L ตัวนี้นะครับ ผมทำการสร้าง rebar นะฮะ อันนี้จะเป็น boundary นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็น boundary ที่เราจะทำการใส่ Area Reinforcement นะครับ ตอนนี้ทุกท่านคงจะสังเกตเห็นนะครับ ว่าจะมีเส้นอยู่เส้นหนึ่งซึ่งมีการตีเป็นเส้นคู่ ซึ่งเส้นที่มีการระบุเป็นเส้นคู่ตัวนี้คือเส้นที่กำหนด span direction หรือเป็นการกำหนด major direction ของตัวเหล็กเสริมนะครับ เราสามารถที่จะทำการกำหนดตัว major direction ของตัวเหล็กเสริมตัวนี้โดยใช้ตัวเลือกนะครับ major direction จากนั้นมีตัวเลือกอยู่ สอง แบบนะครับ แบบแรกคือการสร้างเส้นที่เป็น major direction ขึ้นมาด้วยตัวเอง ลักษณะนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้นในมุมองศาไหนก็ตามเนี่ยก็สามารถที่จะกำหนดตัว major direction ได้ กับอีกเครื่องมือนะครับคือการเลือกเลือกเส้นหรือ pick line นะครับ การ pick line ก็เป็นการกำหนดว่าเส้น major direction ของเราเนี่ยจะขนานกับเส้นไหนนะครับ โดยใน หนึ่ง boundary เนี่ยจะมี major direction ได้เพียงทิศทางเดียวนะครับ เมื่อผมต้องการให้เส้นด้านนี้เป็น major direction นะครับ ลำดับต่อมานะครับ มาดูตัวเลือก ในตัวเลือกของเอ่อการวาง Area Reinforcement เนี่ยจะประกอบด้วยเหล็กทั้งหมดอยู่ สอง เซตด้วยกันก็คือเหล็กบนและเหล็กล่าง โดยเหล็กบนและเหล็กล่างเนี่ยก็จะแบ่งไปเป็นเหล็กในทิศทาง major แล้วก็เหล็กในทิศทาง minor นะครับ โดยในทิศทาง major และ minor เนี่ยก็จะมีการกำหนด hook ในรูปแบบต่างๆ เช่นการกำหนดว่าเป็น hook standard หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาหักโค้งเต็มนะครับ หรือแบบเป็น เก้าสิบ องศา ซึ่งแปลว่าหักหักงอลงมานะครับผมจะลองทำการกำหนดนะฮะ เป็นไม่มี hook นะครับ ทั้งหมดนะครับ แล้วก็เหล็ก top major นะฮะ เป็นเหล็ก ดี บี สิบหก นะครับ ซึ่งการสร้างตัว rebar นะครับ ก็จะอยู่ในวิดีโอก่อนหน้าในเรื่องที่ผมพูดเกี่ยวกับการโมเดลเหล็กเสริมเบื้องต้นนะครับ ในวิดีโอแรก จากนั้นก็จะมีการกำหนดตัว spacing นะครับ ในส่วนของเหล็ก minor ผมใช้เป็นเหล็ก อาร์ บี เก้า นะครับ แล้วก็ไม่มี hook จากนั้นมาดูที่ bottom นะครับ bottom ผมใช้เป็นเหล็ก ดี บี สิบหก เช่นเดียวกัน ไม่มี hook นะครับ spacing เป็น สามร้อย มิลลิเมตร และเหล็ก bottom minor direction ก็เป็น อาร์ บี เก้า นะครับ เมื่อทำการกำหนดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราลองกดเครื่องหมายถูกนะครับ ตอนนี้เราก็จะเห็นว่าเราได้ตัวเหล็กขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเหล็ก ลองมาดูที่เป็นสามมิตินิดนึงนะครับ ตอนนี้เราจะเห็นว่าตัวเหล็กเสริมนะครับ ก็จะถูกทำการวาง แล้วก็เป็นการวางอยู่ในพื้นบริเวณที่เราทำการเลือกอยู่ใน direction ที่เรากำหนดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการวาง Area Reinforcement นะครับในกรณีที่เราต้องการจะ edit ตัว boundary ของ Area Reinforcement นะครับ ก็ไม่ยากอะไรนะครับ เราสามารถทำการเลือกพื้นที่นะครับ แล้วก็กดไปที่ edit boundary ในการ edit boundary ในที่นี้นะครับ ก็เราก็สามารถที่จะปรับ boundary ที่เป็นไปตามที่เราต้องการได้ ลักษณะนี้นะครับ เมื่อปรับเรียบร้อยแล้วผมก็กด finish edit ในส่วนของตัว parameter อื่นๆนะครับ เมื่อเราคลิกไปที่ตัว Area Reinforcement ตัว parameter ก็จะกลับมาในส่วนนี้เราสามารถที่จะทำการแก้ไขได้เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าผมต้องการที่จะให้ตัวโมเดลของเราเนี่ยแสดงออกมาเป็นภาพสามมิตินะครับ เราก็เลือกที่ View Visibility State แล้วก็ทำการกำหนดให้เป็น Solid ต่อไปนี้นะครับ เพียงเท่านี้นะครับก็จะเป็นการกำหนดรูปแบบของ Rebar เป็นที่เรียบร้อย เป็น Area Reinforcement นะครับ เดี๋ยวลองมาดูเครื่องมืออื่นนะครับ เรายังมีเครื่องมืออีกตัวนะครับ ที่เรียกว่าเป็นการกำหนด Path Reinforcement ใน Path Reinforcement นี่คือการสร้าง Reinforcement ให้วิ่งไปตาม Path ที่เราต้องการ อย่างในกรณีของบริเวณพื้นที่เป็นพื้นยื่น โค้งในลักษณะนี้การที่ผมจะใช้เป็น Area Reinforcement ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ เราจะได้รูปแบบพื้นเป็นวางลักษณะตะแกรงแบบนี้ ซึ่งคงไม่ถูกตามทฤษฎีทางโครงสร้าง ดังนั้นการสร้าง reinforcement ในพื้นที่เป็นกึ่งกึ่ง freeform เป็นลักษณะโค้งลักษณะนี้ สิ่งที่ผมจะทำก็คือการใช้เครื่องมือ Path Reinforcement การทำ Path Reinforcement นะครับ ก็ให้ไปที่ Tab Structure นะครับ แล้วเลือกที่เครื่องมือ Path Reinforcement โปรแกรมจะให้ทำการคลิกไปยัง Element ที่ต้องการจะใส่ Reinforcement นะครับ ในที่นี้ก็คือ บริเวณพื้นที่เป็นส่วนโค้งของวงกลมต่อไปนี้นะครับ ลำดับต่อมานะครับ จะเป็นการสร้างเส้นที่เป็นเส้น เส้นอ้างอิงนะครับของ part ของเรานะครับ อย่างเช่นผมต้องการจะให้ตัว reinforcement ของเราเนี่ยวิ่งไปตามส่วนโค้ง ผมก็จะทำการสร้างเป็นเส้นโค้งนะครับ ผมใช้เป็น start end radius โอเค เมื่อผมทำการสร้างเส้นโค้งตรงนี้แล้วเราจะเห็นว่ามีเส้นร่างของตัว reinforcement ขึ้นมา ซึ่งเส้นล่างตัวนี้ก็จะเกิดจาก setting ที่อยู่บริเวณ property ดังต่อไปนี้นะครับ ว่าสิ่งที่เรากำลังจะโมเดลตรงนี้ดังต่อไปนี้อยู่ที่ตำแหน่ง face ด้าน top หรือว่าเป็น bottom ถ้าของผมเป็นด้าน top นะฮะผมก็เลือกเป็น top นะครับ แล้วตัว bar นะครับ bar ที่จะใช้เป็นไซส์อะไร เป็น ดี บี สิบหก นะครับ bar length ที่ต้องการนะครับ มี bar length เป็น ความยาวเท่าไหร่ในที่นี้เป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ มิล สมมติผมต้องการเป็น หนึ่ง เมตรนะฮะ ผมก็คลิกไปที่ หนึ่งจุดศูนย์ เมตร นะครับ เราก็จะเห็นตัวเส้น แสดงขอบตัวนี้ก็จะออกไปเป็น หนึ่ง เมตร นะครับ โอเค เมื่อ เรากำหนดพารามิเตอร์ต่างๆเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมกำหนดตัว hook ว่าไม่มี hook โอเค จากนั้นผมกดถูกนะครับ เราก็จะได้ เหล็กเสริมนะฮะ ที่วิ่งไปตาม path ตามที่เราต้องการ ครับ อันนี้คือ วิธีการนะครับ เดี๋ยวจะทำอีกครั้งนะครับ ผมเลือก Path Reinforcement แล้วก็คลิกไปยัง ตัว Area นะฮะ ที่ต้องการจะ host จากนั้น สร้างเส้นอ้างอิง Path นะครับ กำหนด Parameter ที่ต้องการ นะครับ กำหนดเรียบร้อยแล้วก็กด Finish เราก็จะได้ Reinforcement ตามที่ เราต้องการ นะครับ จะเป็น rebar ที่ เราจะใช้ในการทำนะครับ ตอนนี้นะครับ เอ่อ เราลองมาดูอีกนิดนึง สมมุติว่าผมต้องการที่จะ ทำการสร้าง rebar ตาม แนว เส้นรอบวง นะครับ เครื่องมือที่เราจะใช้ในกรณีที่ผมใช้เป็น path path เนี่ยจะทำ rebar ลักษณะที่วิ่งตามแนวที่เรากำหนด ดังนั้นมันก็จะไม่ออกมาเป็น ตามแนวเส้นรอบวง นะครับ เอ่อ เราจะใช้เครื่องมือ อีกตัวหนึ่ง นะครับ ในการที่จะทำการ โมเดลตัว rebar ให้เป็น rebar ตามที่เราต้องการนะครับ เครื่องมือตัวนั้นก็คือการทำ freeform rebar ครับ เครื่องมือในการทำ Freeform Rebar จะอยู่ใน กลุ่มของ Rebar นะครับ ให้เราทำการคลิกไป ในเครื่องมือ Rebar ก่อน จากนั้น เรามาเลือกตัวเลือกนะครับ เป็นเครื่องมือ Freeform Rebar ลำดับต่อมานะครับ โปรแกรมก็จะทำให้เราเลือกนะครับว่า Surface ที่เราจะทำการ host ตัว Rebar ตัวนี้นะครับ เป็นเป็น Surface ไหน เดี๋ยวผมจะทำผ่าน มุมมองสามมิตินะฮะ จะ ดูการเลือกรูปแบบนะครับว่าตัว Rebar ของเราเนี่ยจะอยู่ที่กระจายตัวอยู่ที่ Surface นะครับ ผิวที่เราต้องการเนี่ยคือผิวบริเวณผิวบน ผมต้องการคลิก และเลือกที่ Surface ผิวบน ลำดับต่อมานะครับทำการเลือกว่า Rebar ของเราจะวิ่งจาก Surface ไหนไป Surface ไหน ผมคลิกไปที่ Surface ระนาบนี้นะฮะ ระนาบ ด้านนอก และ End Surface นะฮะ เป็นด้านใน ส่วน Host Surface นะฮะ ก็เป็นด้านบน โอเค จากนั้นผมทำการกำหนดนะฮะว่า Rebar ที่เราต้องการเนี่ย ใช้กฎการวางเป็น Spacing เมื่อทำการสร้างเรียบร้อย spacing นี้ผมกำหนดเป็น สามร้อย มิล เมื่อกำหนดเรียบร้อยนะครับ กดถูกนะครับ เราก็จะได้ แนว rebar นะฮะ ที่วิ่ง ตาม surface ที่เรากำหนด อันนี้คือวิธีการใส่ surface rebar นะครับ ก็จะเป็นรูปแบบของ rebar ที่ เราทำนะครับ ลองมาใช้เครื่องมือนี้อีกครั้งนะครับ กับ บริเวณ footing ที่เป็น wall footing ตัวนี้นะครับ ผม ใช้เครื่องมือ rebar นี้ผมต้องการที่จะ ทำ freeform rebar นะครับ และ เลือกโดยใช้ surface ผิวบนนะครับ เป็น surface ที่ต้องการจะใส่ rebar ครับต่อมาเราทำการเลือก start surface และเลือก end surface นะครับ คือ end surface แล้วก็ทำการกำหนดรูปแบบนะครับว่า Layout ของเราเนี่ยต้องการ Layout เป็นแบบไหนนะครับ เมื่อกำหนดเรียบร้อยนะครับ ก็กด Finish เราก็จะได้ Rebar ตามที่เราต้องการนะครับ เราคงสังเกตเห็นนะครับว่า Revit ได้ทำการเตรียมเครื่องมือในการสร้าง Rebar ให้เราเนี่ยค่อนข้างจะ ครบถ้วนนะครับ แล้วก็ สามารถทำให้เราทำโมเดล เหล็กเสริมในการทำรายละเอียดโครงสร้างเนี่ยได้ ได้ง่ายดาย นะครับ สำหรับวิดีโอในชุดของการ ทำ reinforcement model นะครับ ก็ ขออนุญาตสิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าท่านใดมีคอมเมนต์หรือว่า ข้อแนะนำใดๆนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับ เนื้อหาในส่วนนี้ก็สามารถที่จะ ฝากไว้ที่ท้ายวิดีโอได้เลยครับสำหรับ ครั้งนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ